สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาหรือราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับดวงดาวในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีดาวที่โคจรเดินถอยหลังหลายดวงด้วยกัน แล้วก็จะมีตำแหน่งดาวต่างๆที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย แต่ก็ต้องต่อสู้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมดาวตานุรักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวราหู ดาวราหูในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดจะยังคงอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะนะคะ เพราะนั้นเมื่อครองมาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค ในช่วงระยะนี้เรื่องของการสื่อสารการเดินทางยังคงให้โชคลาภ บางท่านก็อาจจะมีเพื่อนมิตรสหายติดต่อกลับมาค่ะ จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ต้องใช้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวราหูดาวตัวตนของท่านจะยกมาทับในเรือนการเงิน แสดงว่าในช่วงหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมจะมีในเรื่องของการหาเงิน โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับลับๆแปลกๆ หรือว่าการหาเงินทางไกล การหาเงินจากโซเชียลจากออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ เพราะเราดูจากดาวเสาร์ซึ่งมาทับลัคนาของท่าน เสาร์ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ แล้วก็ทับลัคนาของท่านเป็นเจ้าเรือนวินาศแบบนี้ ท่านจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการทำการงานใดๆ ที่เรียกว่าเกิดในโหมดงานที่ได้แจ้งมานะคะ แต่ที่นี้ต้องระมัดระวังในช่วงที่ราหูจะมีการย้ายมาสู่ภพเรือนการเงิน เรียกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวพฤหัสเขามีการโคจรเดินถอยหลัง แต่ก็ยังคงอยู่ในภพเรือนสาชะ เพราะนั้นจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะไปหยิบจับงานอะไรที่เป็นงานสีเทา งานมินเมกับกฎหมาย งานที่ผิดกับกฎหมายเกิดขึ้นได้ เวลาที่ราหูเขาย้ายเรือนเขาค่อนข้างจะมีแรงกระเพื่อมแรงเลยนะคะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังการงานใดก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามา อะไรที่ไม่ถูกต้องให้ระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยค่ะ เพราะเมื่อดาวราหูเขาเกิดการย้ายเรือนอาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้ แต่พฤหัสยังคงได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคนะคะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงิน พฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะ ท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรสหาย มิตรใหม่ๆ ชาวต่างชาติ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะดาวพฤหัสเขาก็ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ด้วย เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางอยู่บ่อยๆ เพื่อนฝูงมักส่งเสริมในเรื่องของการเงิน การได้พบเจอมิตรหน้าใหม่มักจะได้เจอในลักษณะต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทีนี้ราหูในตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นหาเงินเก่งก็จริง แต่เมื่อราหูมาอยู่ในภพการเงินเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เพราะนั้นหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้ว ชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายแบบด่วนๆ แล้วก็ระวังเรื่องคดีความด้วย ถึงแม้ดาวพระเสาร์จะได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์ก็ตามค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อดาววินาศทับลักษณ์แล้วมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน ดาวโคจรเดินถอยหลังดาวสลับเรือนแบบนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังกันพิเศษค่ะ ทีนี้เรามาดูเจ้าเรือนศาสตร์ชะกันค่ะเจ้าเรือนเขามาได้ตำแหน่งมหาจักรในวันที่ หนึ่ง สอง สาม อยู่ในภพเรือนมรณะ เพราะนั้นในช่วง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรในตำแหน่งนี้เขากุมร่วมพุธด้วย ต้องระวังเลยในเรื่องของเพื่อนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ค่ะ เพื่อนที่มักจะอายุน้อยกว่าท่านอาจจะนำเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีความก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อน หรืออาจจะมีเพื่อนบางคนซึ่งเข้ามารบกวนการเงิน มีเรื่องทะเลาะกันในเรื่องของผลประโยชน์ บางคนจะเป็นลักษณะของคู่ค้าหุ้นส่วนก็ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนเขาจะกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วยค่ะทีนี้ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารเขาจะยกมาเล็งกับบ้านตัวเอง เรียกว่าได้ตำแหน่งประเกษตร เป็นดาวอังคารซึ่งอ่อนกำลังอยู่ในภพเรือนสุภะ ในช่วงระยะวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบห้า ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีม การได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับมิตรสหายเพื่อนฝูงมาคอยส่งเสริม บางท่านอาจจะมีการเดินทางเดินทางระยะใกล้เดินทางกับเพื่อนฝูงในลักษณะของการทำงานการหาเงินก็ได้นะคะ ทีนี้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ ดาวพระพุธเขายกมากลุ่มร่วมด้วย ดาวพระพุธได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและพุธมีการโคจรเร็ว ปุตตะมาอยู่ในสุภะมรณะมาอยู่ในสุภะมีเกณฑ์ว่าเพื่อนเก่าอาจจะมีเรื่องของการมาเคลียร์ปัญหากัน หรือว่าบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของเพื่อนฝูงเก่าๆที่ได้พบเจอค่ะ ยังคงอยู่กับเรื่องของการเคลียร์ปัญหาเก่า แต่ทีนี้เมื่อดาวมาอยู่ในภพเรือนสุภะแล้วดาวอังคารเขาอ่อนกำลังต้องบอกว่าการทำอะไรเป็นทีมมักจะส่งเสริมได้ดี เรียกว่าต้องมีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะ แต่ทีนี้ดาวทุกดวงที่ได้ตำแหน่งดาวต้องบอกว่ากระทบกับทุกลัคนาราศีค่ะ ช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารกับเพื่อนฝูงด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงระยะนี้เขาจะยังคงเล็งกับตำแหน่งดาวตัวตนของท่าน เรียกว่าในช่วงระยะนี้จะมีการทะเลาะปากเสียงกับเพื่อนฝูงบางคนนะคะ จะมีเรื่องคลุมเครือหรือว่ามีเรื่องให้โดนนินทาลักษณะต่างๆเหล่านี้ค่ะ และทีนี้ก็ต้องเตือนว่าอาจจะต้องทั้งเดือนด้วย เพราะว่าเมื่อดาวราหูเขาย้ายเรือนทั้งเดือนนี้เลยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเงิน เรื่องเพื่อนฝูง เรื่องการเดินทาง เรื่องการสื่อสารต่างๆ ลักษณะต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทีนี้ดาวอาทิตย์เขายกมากุมร่วมด้วยในวันที่ สิบแปด ตุลาคม อาทิตย์อ่อนกำลังได้ตำแหน่งนิด ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ใครที่ทำอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วน หรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักคู่คดีความต่างๆ เมื่อดาวอยู่ในจุดที่อ่อนกำลังสุดๆ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสาร หรือใครกำลังเดินเรื่องในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆ เหล่านี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อดาวอ่อนกำลังต้องใช้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเข้ามารวบรวมลักษณะของดาวเหล่านี้นะคะ เป็นดาวที่อาจจะมีทั้งเรื่องของการทะเลาะเรื่องของปากเสียงเรื่องของการเสียเปรียบต่างๆค่ะ เมื่อท่านใช้ในเรื่องของกำลังดวงดาวที่มีตัวดีเข้ามาส่งเสริม เพราะว่าอาทิตย์เขาก็ยังมีจุดดีเขาเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่วิชาการ เป็นดาวคู่นักปราชญ์เป็นดาวครูนั่นเองค่ะ เป็นดาวที่จะส่งเสริมให้สติปัญญาดี แต่เมื่ออาทิตย์อ่อนกำลัง พฤหัสโคจรเดินถอยหลังจะต้องใช้ในเรื่องของความสามัคคี การไถ่ถาม การพูดคุยการหาข้อมูลต่างๆ จะช่วยได้ในเรื่องของการทำงาน การปฏิสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสาร เรื่องของการเดินทาง เรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆค่ะแล้วก็ช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ว่าคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยต้องรักษาตัวเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเมื่ออังคารเขากุมร่วมกับอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่ที่อาจจะทำให้เกิดบาดแผล เกิดอุบัติเหตุ เกิดการผ่าตัดเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้หากมีลักษณะของการใช้ชีวิตในโหมดที่แจ้งไว้ค่ะแต่เดี๋ยวพอหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาไปแล้วนะคะ เมื่อดาวตัวตนเขายกมาสู่ภพเรือนการเงิน ท่านจะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องของความใจใหญ่การกล้าลงทุน แต่ก็ต้องขอเตือนว่าเมื่อราหูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายใช้สอยไปโดยที่ตัวท่านนั้นเกิดความย่ามใจในเรื่องของรายได้ที่เข้ามา มีเข้ามาเยอะก็ใช้เยอะลักษณะแบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาตลอดโดยที่ตัวท่านอาจจะไม่เหลือเงินก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูในส่วนของทักษาจรด้วยว่าดาวราหูจรมาได้ตำแหน่งใดค่ะ หากท่านใดที่ดาวราหูได้ตำแหน่งกาลกินีจรก็ต้องบอกว่าทั้งปีต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินจะมีเกณฑ์ของการเสียเงินอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วย เพราะว่าดาววินาศทับลักษณ์ถึงแม้เขาจะได้ตำแหน่งนาระองค์เกณฑ์ก็ตามค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ และดาวเสาร์เมื่อทับลัคนาของท่านต้องบอกว่าเจ้าชะตามักมีลักษณะของการไม่เกรงกลัวสิ่งใดค่ะ แต่ก็อาจจะมีข้อดีด้วยในเรื่องของการได้โชคลับๆ โชคแปลกๆ การได้เดินทางไกล การได้เดินทางไปต่างประเทศ การได้พบเจออะไรแปลกๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของตัวเองนะคะ การได้พบเจอเส้นทางซึ่งท่านนั้นอาจจะคิดไม่ถึงเลยก็ได้ว่าวันหนึ่งจะเดินมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง โชคชะตาจะนำพาสิ่งต่างๆมาให้ได้พบเจอค่ะ และในช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่าเมื่ออาทิตย์เขาเล็งกับดาวพฤหัสถึงแม้อาทิตย์จะอ่อนกำลังก็ตามนะคะ ท่านเองจะมีในเรื่องของการหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เพื่อนฝูงมิตรสหายจะคอยส่งเสริมความสำเร็จของท่านในเรื่องการเงินค่ะ แต่ระวังหากท่านใดที่มีการเซ็นสัญญา คู่ค้าหุ้นส่วนการทำอะไรร่วมกับคนอื่น ในขณะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนนี้หนึ่งเดือนต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานต่างๆ ในเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆที่เข้ามา เพราะว่าพอดาวค่อนข้างอ่อนกำลัง ก็อาจจะกินดวงชะตาในส่วนนี้ อาจจะต้องเสียในเรื่องของการเงิน เสียในเรื่องของดวงดาวที่จะมาทำให้ภพเรือนศาสตร์ชาตินั้นอ่อนกำลังลงได้ค่ะ เพราะว่าเขาเล็งกันอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวเกตกันค่ะเกตในวันที่ เก้า กันยายนเขาจะยกมาสู่ภพเรือนปุตตะ ท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มักจะได้ติดต่อสื่อสารกับบริวารลูกน้องเพื่อนฝูง คนที่อายุน้อยกว่า การเรียนรู้ของท่านมักจะทำให้ท่านนั้นเกิดความตื่นตัวในการที่จะทำอะไรได้ดีนั่นเองค่ะแต่ช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่าหลังวันที่ สิบห้า ตุลาคมไปแล้ว เจ้าชะตามักจะมีในเรื่องของความคิดมากความขี้หลงขี้ลืมด้วยเช่นกัน ดูจากตำแหน่งดาวพุธนะคะ พุธเขาได้ตำแหน่งนาระอุดมเกณฑ์เขาก็จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาด้วย การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าบริวารบางคนเพื่อนฝูงบางคนอาจจะทำให้ท่านคิดมาก เพราะพุธก็ได้ตำแหน่งพินทุบาทด้วยเช่นกันค่ะ ก็ระมัดระวังในจุดที่วางได้ก็วางนะคะ เป็นลักษณะของการคิดแล้วไม่ยอมพูดไม่ยอมปรึกษากับใครค่ะ เพราะว่าดูจากดาววินาศซึ่งทับลัคนาด้วย แนะนำว่าในขณะที่ท่านเจอปัญหาต่างๆ ลองหยุดนิ่งดูนะคะ แล้วก็พิจารณาถึงเหตุแห่งปัญหานั้น หากท่านไม่อยากพบเจอไม่อยากพูดกับใคร ลองให้เวลากับตัวเองดูบ้างนะคะเราแคร์ทุกคนได้ แต่คนที่เราควรแคร์ที่สุดคือตัวเองค่ะ หันมาสนใจใส่ใจกับสุขภาพ กับร่างกายของตัวเอง แล้วสภาพจิตใจของท่านจะต้องดีขึ้นนะคะ เพราะนั้นก่อนที่จะแคร์คนอื่น แคร์ตัวเองให้มากๆ สิ่งนี้จะเป็นจุดที่จะสามารถทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเกิดในเรื่องของความเข้าใจในธรรมะมากขึ้นค่ะ และสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ต้องบอกว่าดาวเสาร์เล็งกับเจ้าเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นก็เสาทับลักษณ์วินาศทับลักษณ์ลักษณะแบบนี้เจ้าชะตาจะมีในเรื่องของความคิดมากอยู่แล้ว เพราะว่าจุดนี้ถึงแม้เขาจะได้ตำแหน่งเกษตร แต่ก็เป็นพินทุบาทแต่จะส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมีในเรื่องของการใช้ความอดทนได้มากขึ้น ใช้ความเงียบในการที่จะหยุดเรื่องราวต่างๆ หรือว่าใช้ความเงียบในการที่จะสยบทุกการเคลื่อนไหว เหตุการณ์ต่างๆจะผ่านไปได้โดยใช้เงื่อนไขของระยะเวลาแต่ตัวท่านเองท่านต้องกลับมาพิจารณาว่าสิ่งใดมีความสำคัญในระดับใดซึ่งต้องแก้ไขสิ่งใดก่อนลักษณะต่างๆเหล่านี้ดิฉันกำลังจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เพราะว่าเราทุกคนมีเกณฑ์ของการที่จะรับได้ในสิ่งต่างๆนะคะอย่าทำให้ตัวเองทุกข์จนมากเกินไปค่ะทีนี้ดาวศุกร์เขาเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งมาทับลัคนาต้องบอกว่าในช่วงระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะมีในเรื่องของความทุกข์ใจจะมีในเรื่องของการขัดลาภผลในเรื่องคู่ครองคนรักและศุกร์เล็งลักก็ถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาททำให้เจ้าชะตานั้นรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของความรักหรืออาจจะเพราะเจ้าชะตานั้นตั้งเป้าหมายไว้สูงในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะแล้วเจ้าเรือนเขาดาวอาทิตย์เขาก็ในวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด มาอยู่ในภพมรณะช่วงนี้มีเกณฑ์ทะเลาะกับคู่รักคนรักกับคู่ครองนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางซึ่งต้องห่างเหินห่างไกลมีการเดินทางร่วมกันต้องระมัดระวังในการเดินทางเพราะว่าเป็นเกณฑ์ของการเกิดอุบัติเหตุเกิดบาดแผลที่หัวที่ขาเกิดขึ้นได้ค่ะช่วงระยะนี้ระมัดระวังคำพูดให้ดีเพราะว่าเกณฑ์ชะตามีเกณฑ์ที่จะถกเถียงกันนำพาไปถึงเรื่องของความไม่พอใจซึ่งกันและกันค่ะทีนี้ในวันที่ สิบแปด นะคะดาวอาทิตย์เขาจะยกมาได้ตำแหน่งนิจถือว่าดาวคู่ครองได้ตำแหน่งที่ด้อยกำลังค่ะช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ว่าคู่ครองคนรักอาจจะต้องรักษาตัวเจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะๆเพราะว่าดวงดาวยังอยู่ในจุดที่อาจจะทำให้เจ้าชะตาคิดมากหรือว่าคู่ครองคนรักของท่านเกิดในเรื่องของความคิดมากแล้วส่งผลไปถึงการทะเลาะกันได้มีปากเสียงกันได้ค่ะโดยเฉพาะวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะเพราะว่าเขาเล็งกันอยู่กับดาวราหูด้วยในช่วงระยะนี้อาจจะมีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเดินทางร่วมกันค่ะต้องบอกว่าในช่วงระยะนี้สำหรับคนโสดยังไม่ใช่เกณฑ์ชะตาช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ดีที่จะมีคู่ได้ค่ะจะมีความรู้สึกว่ามีเรื่องมาขัดกันตลอดหรือว่ามีเรื่องขัดอกขัดใจทำให้หงุดหงิดบางคนก็ได้พบเจอกันแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ยอมที่จะช่วยเหลือเราหรืออาจจะเป็นลักษณะของการไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็อาจจะมีการแชร์กันหรือว่าให้เราจ่ายในลักษณะต่างๆเหล่านี้แล้วทำให้เจ้าชะตามีความรู้สึกขัดใจอาจจะส่งผลให้จบความสัมพันธ์นี้ลงได้ค่ะเป็นช่วงที่ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะสานความสัมพันธ์ในเรื่องความรักส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วประคองให้ดีค่ะมีเกณฑ์ว่าช่วงระยะนี้ท่านอาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติมากนักนะคะมีเรื่องของความคิดมากแล้วก็ส่งผลให้เกิดในเรื่องปากเสียงความไม่ไว้วางใจกันแต่สุดท้ายแล้วท่านจะกลับมาคุยกันแล้วก็ปรึกษากันดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมยังคงเข้มแข็งอยู่นะคะส่วนดาวคู่ครองเมื่ออ่อนกำลังท่านก็ต้องคอยให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของคู่ครองคนรักบางครั้งเขาอาจจะเจอปัญหามาเยอะแยะแต่ว่าไม่สามารถที่จะกลั่นกรองเป็นคำพูดได้ก็ต้องใช้ความเข้าใจ แล้วก็ความไว้ใจต่อกันนะคะค่ะก็จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่าง ท่านใดสนใจที่จะร่วมโครงการปันน้ำใจน้องหมาน้องแมว ดูตามเบอร์บัญชีด้านล่าง และสามารถร่วมบริจาคกันได้ค่ะหากถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วย และท่านสามารถรับฟังดิฉันได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีทุกท่านสำหรับชาวราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ